เจ้าขั้นเจ้าแห้งนี่
อ๋อครับครับครับ
นี่
อ๋อแบบนี้บอกแต่หัวนี่ยกไปครึ่งหนึ่งเลย
เป็นอยู่บ่ได้ไง ระวังสัตว์ของผู้เสื่องเลย
คนละ10 บาท ลูกละ10ละ
ปอเนี่ยมันบัวลวง
บอกทั้งขวัญมันไป
ไปผมไหนที่ผมกองใหม่ผมแล้วเนี่ย
มันคืองามแท้
งาม
นี่แล้วก็แม่ค้าทั่วไป โอ้ยต้นยายจะมันจะอยู่ไหนเหรอคะ
โอ้น้ำกำไรมันขาดมันเน่ามันเพียงมันเพราะมันแมงครับ ได้ แต่ว่าเยอะ
จิตอาสาลงขันกันมาได้เมื่อเนี่ย ให้ราคาเท่าใดล่ะบัดนี้
ราคาไหน
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมของดี มันเผาหวาน
ราคาถูกหรือว่าบัดนี้
ถ้าทุกปีบ่ได้กินได้อันราคานี่นะพวกเรา
เออครับครับ
งานเดือน3นี่ผม
ผลก็ลากลาที
ผลหลักลาตะกี้เขาเคยเห็นจากงานเดือน3
สามารถปลูกแล้วขึ้นมา ให้มันเผาได้อร่อย
เอามามันก็กินได้มันบ่ครับ
ได้ครับแต่ว่ายัง
อ่อนนะคะไปทำพันธุ์ก็ได้ตัวนั้นน่ะ
ยังบ่พอในบ่
กินเมล็ดเลย
กินในกินเมล็ดมันเบื่อ
ช่องใดคะสิได้เบิ่ง
ของไว้นี่ก่อน
ก็มาหันก่อน อันน้อยซื้อก็ได้ดอกคนนักคนใด
3 วัน หวานแน่นอน
อร่อยแค่หัวจะเท้าได้
เป็นยังยังเป็นยัง
แล้วก็ไปทำไส้ทับทิมกรอบเนี่ยต้มจืดไปผ่าเลยเนี่ย อันนี้นี่
ทำพริกเกลือก็อร่อยได้
อันนี้นี่ทำอันยำ
ครับก็อย่างที่ทราบกันนะฮะจังหวัดนครพนมเราเนี่ยโดยเฉพาะอำเภอธาตุพนมเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ปลูกมันเผาหรือมันแกวนะฮะ จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็งานวัดพระธาตุพนมเราที่จัดประจำทุกปีเนี่ยมันไม่ได้จัดนะครับ ก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตร ของเกษตรกร อำเภอธาตุพนมที่ขึ้นชื่อคือมันแกวเนี่ย การจำหน่ายก็ขาดตอนนะฮะ ชาวพี่น้องเกษตรกร ที่ทำมันตัวเนี้ยก็ประสบปัญหาขาดเงินทุนหมุนเวียนนะฮะ ก็เลยทางกรมนเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ ได้รับทราบจากท่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนมก็คือท่าน ไกรสรกองฉลาดนะฮะที่ท่าน ได้มอบหมายให้ผมซึ่งเป็นรองนะฮะฝ่ายทหารเนี่ยลองลงมาดูรายละเอียดที่เป็นยังไงนะฮะวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสลงมาแล้วก็ ถือโอกาสลงขันเพื่อนฝูงพวกพ้องน้องพี่ทางสำนักงานนะฮะ มารับซื้อนะเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องทหารมั่งอะไรมั่งแล้วแต่ที่อาจจะ อยู่พื้นที่ตอนในที่ยังไม่เคยมาซื้อหาลำบากนะครับก็ วันนี้เอาไปตันหนึ่ง ก็คงพอจะช่วยบรรเทาได้อยู่ ระดับหนึ่งฮะเพราะเท่าที่ดูแปลงเนี้ยนะก็เหลืออีกประมาณ 4-5 ตันฮะเดี๋ยวอีก ส่วนราชการอื่นหรือทยอยขายไปโดยสมาคมเขาเองเนี่ยก็น่าจะพอไปได้อยู่ครับ